คืองานแต่งไปแต่งงานวะ
ก็ตั้งแต่ที่แม่
งานแต่งงานเจมส์จิรายุ
มีพี่โฟมที่ ดูแลฟิวมา จนถึงตอนนี้พี่โฟมแบบ เก่งเก่งมากๆดูแลผมดูแลครอบครัว ต่างๆก็เชื่อว่า พี่โฟมคงอยากให้แม่อยู่ด้วยวันนี้มากๆมากๆแต่ก็เชื่อว่าแม่ก็อยู่ในใจเราเสมอ
น่ารักมาก
ตลอดมา
แม่ติ๊กวันนี้โฟมสวยมาก เฮ้ยแม่เนาะ
อะไรก่อน
Foam and James getting hitched ค่ะ งานแต่งงานพี่เจมส์ค่ะล่าสุด
ที่ผ่านมาแบบส่วนใหญ่ คนจะพูดว่าแบบเออโฟมโชคดีจังที่มีแฟนเป็นเจมส์จิมี
พี่เจมส์
มีแฟนเป็นพระเอก
แต่งงานล่าสุดเลยเจมส์จิรายุค่ะชอบลงในช่องตัวเอง
แต่ มากๆที่ มีแฟนเป็นเจมส์ เป็น
หุยดาราไปกันเยอะมากเลย
ที่น่ารัก มากๆ
พี่เจมส์หล่อมาก
ผู้ชาย ชื่อเจมส์ธรรมดา
งานแต่งงานในฝันของ
ที่ดูแลผู้หญิงคนหนึ่งได้ได้ดีมากๆ
เธองานแต่งงานน่ารักมาก อุ้ยพี่แอน เธอการแต่งงานน่ารักไปปะ ใครอยาก Tattoo Colour เหรอคะ
เรื่องราวในชีวิตของเจมส์มาตลอด
งานแต่งงานในฝันของทุกคนเนาะสวนผึ้งปะ
มาที่บ้าน
น่าจะสวนผึ้ง
ตอนนั้นก็ส่วนตัวพี่ก็รู้สึกได้ว่า
แล้วเขาเคยเล่นละครด้วยกัน
จะเอาอยู่แล้วล่ะแล้วก็ตอนนั้นเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็เห็นความ รักของทั้งสองคน
พี่เกดปะใช่ไหมพี่เกดปะ
ไปแต่งงาน
โอ้สวย คืองานแต่งไปแต่งงานวะ
ก็ตั้งแต่ที่แม่
งานแต่งงานเจมส์จิรายุ
มีพี่โฟมที่ ดูแลฟิวมา จนถึงตอนนี้พี่โฟมแบบ เก่งเก่งมากๆดูแลผมดูแลครอบครัว ต่างๆก็เชื่อว่า พี่โฟมคงอยากให้แม่อยู่ด้วยวันนี้มากๆมากๆแต่ก็เชื่อว่าแม่ก็อยู่ในใจเราเสมอ
น่ารักมาก
ตลอดมา
แม่ติ๊กวันนี้โฟมสวยมาก เฮ้ยแม่เนาะ
สิ่งที่พ่อเสียใจที่สุดในความสัมพันธ์ของเรา มันเป็นเพราะว่า ชีวิตของพ่อ ตัวของพ่อ แล้วก็อาชีพของพ่อ มันทำร้าย แล้วก็ทำร้ายแม่
คุยเตยจรินพร
คือไม่รู้จริงๆว่าเราผ่านมันไปได้ยังไงคือไม่แน่ใจว่า มัน เลือนลางไปตามกาลเวลาหรือว่า
ถ่ายดีมาก เก็บ moment ไว้หมดเลยอะ
มันถูก
ถ่ายยังไงอะ
บันทึกอยู่ในความทรงจำลึกๆแล้ว
คนถ่ายเก็บคนถ่าย วิดีโอนี้ก็เก่งมาก
มันถูกเก็บไว้
Sometimes it's hard to be a woman.
Sometimes it's hard to be the woman.
Giving all your love to just one man.
จริงๆแล้วทุกคนที่นี่
โธ่
มีความหมายมากกับกับเราทั้งคู่เพราะว่า
โอ้ยพี่อนันดาไม่ได้ทำพี่บอยปกรณ์อ่ะ
นี่คือ สังคม
งานแต่งงานรวมดารา
ที่เราสร้างมันขึ้นมาใหม่จากบาดแผลที่เราเคยเจอ
จากบาดแผลที่เราเคยเจอพี่จ๋าน่ารักมาก after party
But if you love him,
โอ้โห
ที่เจมส์พูดอะค่ะ
นี่คือ
ว่าเจมส์ต้องสร้างสังคมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เป็นสังคมที่แบบน่ารักสำหรับสองคนแต่ว่าวันนี้เต้ยเห็นแล้วว่ามันไม่จำเป็นแค่สังคมตรงนี้แล้วอะค่ะ
สุภาพบุรุษจุฑาเทพอะ กับสองคนนี้
เพราะว่าเต้ยได้เห็นแล้วแล้วเต้ยก็ดีใจกับทั้งคู่มากๆที่
อุ้ย
ตอนนี้สังคมทั้งหมดก็คือแบบยอมรับทั้งคู่แล้ว แล้วก็ไม่อยากให้โฟมต้อง
พี่ต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ร้องไห้หรือว่าเครียดอีกต่อไปแล้ว
ดิฉันไม่รู้ว่าเขาคือใครหรอกดิฉันก็เพิ่งมาดูคลิปเขามันมันขึ้นฟีดแต่ว่าดิฉันขออนุญาตแสดงความยินดีด้วยนะคะมึงดีมากอ่ะ
เรารักทุกคนแบบ
วิดีโอทำออกมาได้ดีมากแล้วทำให้เราได้รู้จักในความรักของความเป็นเขาได้ดีมากอ่ะ
มากๆแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนแบบ
Love Story ค่ะ
support ในวันที่ค่อนข้างหนักหนามันเลยเป็นวันที่เรา
หุยมันเติมเต็มความรู้สึกก่อนที่จะถึงวาเลนไทน์ของของชาวบ้านแบบเราๆได้ดีมากเลยเธอเข้าใจ
มีความสุขที่สุด
ปกติ
ปะ
คือแม่จะไม่ได้พูดถึง
อุ้ยพี่เต๋า
อนาคต เพราะพ่อรู้อยู่แล้วว่าแม่อยู่กับ
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรอ่ะดีจังเลยอ่ะ
ปัจจุบัน แล้วก็ไม่เคยคิดว่าเออเราจะมีงานแต่งงานเพราะไม่เคยอยู่ในหัวแม่เลย
อเล็กธีรเดชค่ะ
แต่วันนี้มันก็มีงานแต่งงานของเรา แล้วก็มีทุกคนที่เรารักอยู่ที่นี่
เฮ้ยแล้วพี่เจมส์ลงเองด้วยนะในช่อง Official ของเขาเองอะ
แล้วตอนนี้นะ
แปลว่าเขาอยากให้ทุกคนรับรู้สิ่งนี้ของความรักของเขาเว้ย
คุณทั้งสองคน สามารถจูบโชว์แขกได้เลยฮะ
เพราะว่าเขาเป็นดาราไงมึงเขาเลยต้องใช้ชีวิตในแบบที่สังคมคาดหวังเว้ยแล้ววันหนึ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์แล้วว่า
ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าวันต่อไปมันจะเป็นยังไง
อ่ะ
ไม่มีคำสัญญาอะไรเลย แต่แบบเออวันนี้
ดีมากเลยค่ะคลิปดีมากเลยค่ะพี่เจมส์
ตอนนี้ลมหายใจนี้แม่รักแม่ที่สุดพ่อรักเอ้ยแม่รักพ่อที่สุด <laughs> คือถ้าคำถ้าคำว่าตลอดไปมันมีจริงแม่ขอให้เกิดกับเราทั้งคู่รักพ่อมากๆ
พี่โฟม ตลอดไปมันมีอุ้ยอแมนดาออบดัมอ่ะโหถ้าคำว่าตลอดไปมีจริงขอให้มันเกิดขึ้นกับเรา
ขอบคุณคิดถึงเข้าใจคิดถึงเข้าใจ รักแม่มากๆนะครับ
รักแม่
ลูกก็เห็นด้วย รักสุดหัวใจครับ
รักสุดหัวใจครับ Stand by Human ค่ะ อยู่แบบมนุษย์ ธรรมดา โหโคตรดี